ภาพล่าสุดแพทริเซียตอนนี้ท้องโตขึ้นเร็วมาก เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวคนดัง แพทริเซียที่ล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีกำลังมีน้อง จากกรณีที่แพทริเซียกู๊ดประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกเรียบร้อยแล้ว ทำเอาโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า Surprise Incredibly excited to announce that we are expecting our little one in twenty twenty-three ล่าสุดแอนทองประสมลง ไอ จี ถ่ายคู่กับสาวแพทริเซีย พร้อมระบุข้อความว่า เบื่อชีวิตอิสระอยากหาจังหวะเป็นคุณแม่กับเขาบ้าง ซึ่งในภาพจะเห็นได้ว่าสาวแพทริเซียท้องโตขึ้นมาก ผิดหูผิดตาเลยทีเดียว ท้องโตขนาดนี้เป็นการถ่ายละครเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักเลยทีเดียวจ้า